สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 15 ตุลาคม 2566 สำหรับคลิปนี้ผมก็สินำชุดสรุปบนและล่างมาให้ FC ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งก่อนเลขออกนะครับ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้ว เราก็สิมาเบิ่งชุดสรุปบนครับเนาะ ที่ผมได้นำชุดสรุปให้ FC ได้รับชมไปกะตั้งแต่กลางงวดแล้วครับเนาะ สรุปเลขบนให้นะครับเนาะ หลัก 10 ก็ชนกันหลายตัวอยู่นะครับ แต่ว่าก็ดับออกให้นะครับ ได้ 9 1 4 นะครับ 2 ก็ติดดับ 0 ก็ติดดับนะครับเนาะ ถ้า FC ชอบเป็นการส่วนตัวก็บ่เป็นหยัง ก็นำไปพิจารณาได้ เพราะว่าก็ทุกตัวก็มีสิทธิ์มาได้คือกันนะครับเนาะ คำว่าเลขดับนี่ก็คือ ก็บ่ฮู้ว่าไผใช้คำนี้ก่อนนะครับเนาะ ผมก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าผมก็ใช้คำว่าดับ คำว่าดับก็บ่แม่นหมายความว่าสิมาบ่ได้นะครับเนาะ ความไม่น่าจะมานะครับเนาะ ความไม่น่าจะมา บ่แม่นว่าดับแล้วมาบ่ได้เลยเนาะ ก็มีสิทธิ์หลุดคือกัน สูตรดับนะครับเนาะ ถ้าเลขเด่นมากๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดคือกันนะครับเนาะ FC ถ้าชอบเป็นการส่วนตัวก็มันแล้วแต่ดวงของไผของมันนะครับเนาะ บางครั้งอาจจะเป็นดวงของ FC ก็ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าตัวที่บ่ติดดับนี่ ถ้าเกิดเขาบ่มา ถ้าเกิดเขาเลขดับหลุดนะครับเนาะ ก็มีสิทธิ์มาคือกันนะครับเนาะ เลขดับก็มีสิทธิ์หลุด ก็มีหลุด มีเข้า มีหลุดคือกัน เลขดับนะครับเนาะ บ่แม่นว่าสิดับอยู่ตลอดเวลา หรือทุกงวดนะครับเนาะ ก็มีหลุดคือกัน ทางด้านหลัก 10 ก็จับออกมาให้ ตัดดับออก เพราะว่ามันหลายตัวนะครับเนาะ ก็เข้ามาวัดใจกันที่สามตัวนี้นะครับเนาะ 914 นะครับ ทางด้านหลัก 10 บนนะครับเนาะ ทางด้านหลักหน่วยบนก็จับออกมาให้ก็ได้ห้าตัวนะครับ เพราะว่าก็ชนหลายตัว งวดนี้ชนหลายตัวเนาะ แต่ว่าก็มีการตัดดับออกให้ครับ สองสูตรแรกเป็นสูตรเก่าที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้ว ชนกันได้ 1 2 3 แต่ว่าเขาก็เหลือแค่สองตัวเองนะครับเนาะ ที่ชนกันก็ ก็เสี่ยงเกินไปนะครับเนาะ ผมก็เลยคำนวณสูตรขึ้นมาใหม่เพื่อจะชนให้ได้ตัวเลขอีกนะครับเนาะ เพิ่มขึ้นมาอีกจักหน่อย ก็ได้สูตรนี้มานี่ครับ มาชนสูตรนี้ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ เพราะว่าสูตรนี้ก็ชนกันได้ 1 2 3 2 ดับไปนะครับเนาะ 2 ดับไปแล้ว ก็สิเหลือ 2 ดับไปสองสูตรเลย น่าจะเอาอยู่ เพราะว่าสูตรดับ ดับสองสูตรเลย ดับหลักหน่วยนะครับ ดับหลักหน่วยบนที่เลข 2 สองสูตร เอาละ ความน่าจะเป็น น่าจะเอาอยู่ สำหรับสูตรเลขดับสองสูตรนี่ก็ เขาก็เคยหลุดมาแล้วนะครับ เคยหลุดมาแล้วคือกันครับ สำหรับสูตรเลขดับของเฮาก็ได้ ที่นี่ก็เฮาสิมาเบิ่งตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ 94 นะครับ 94 96 นะครับเนาะ ที่แน่ๆ ที่ผมชอบก็คือความน่าจะเป็น น่าจะอยู่ในกรอบนะครับเนาะ น่าจะอยู่ในกรอบนี่นะครับเนาะ ที่กรอบสีแดงที่ผมได้ตีกรอบสีแดงไว้นะครับเนาะ ทางด้านที่ชอบที่สุดก็คือล็อกที่ทาสีเหลืองนะครับเนาะ ล็อกที่ทาสีเหลืองนี่ครับ หกคู่นี่นะครับเนาะ หกคู่นี้ที่ชอบมากๆ นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอวงอีกนะครับเนาะ ขอวงอีกเพิ่มอีก ที่แน่ๆ ก็คือ ผมก็มักที่ 4 ครับ ในจำนวนนี้นะครับเนาะ จำนวนที่ผมทาสี แต่ว่าตัวนี้ก็มักคือกันนะครับเนาะ 13 ก็ชอบคือกันครับ 13 ก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเลขที่มายากครับเนาะ เป็นเลขที่บ่ค่อยเดิน เลขที่บ่ค่อยมาสำหรับเอฟซี แต่ว่าก็มีสิทธิ์มาได้คือกัน เขาสิมา แต่ว่าผมก็บ่เห็นมานะครับเนาะ บ่ค่อยเห็นมา 13 นี่บ่เห็นออกโดนแล้วนะครับเนาะ แล้วก็ 93 ก็มักคือกันครับ 93 ก็ชอบคือกัน เพราะว่าหลักหน่วยบ่ได้ดับเลข 3 นะครับเนาะ เลข 3 บ่ได้ถูกดับนะครับเนาะ แต่ว่ามันเป็นการชอบ ชอบส่วนตัวนะครับเนาะ ถ้าเอฟซีชอบก็นำไปพิจารณาได้ นี่ครับ ที่ติดเลข 3 หลักหน่วยบ่ได้ติดดับนะครับ นี่ครับ บ่ได้ติดดับ เพียงแต่ว่าผมชอบสองแถวนี่ที่ติดเลข 4 กับเลข 6 นี่ครับ นะครับ แล้วก็เลข 5 ติดดับ แต่ว่าผมก็ชอบว่าเขาติด เขาติดสูตรแม่นๆ อยู่นี่ครับ เขาก็มีความน่าจะเป็นของเขาคือกันนะครับ แล้วก็สองสูตรนี้ชนกัน ตัดออกมาแล้วก็บ่หลายตัวนะครับนี่ครับ มาแล้วก็บ่หลายตัว แต่เขาก็ติดดับอยู่ ก็ลองๆ ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าบ่เอาก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะนี่ครับ แต่ว่าถ้าผมก็ชอบติด 9 มานี่ 95 ครับ 95 ผมก็ชอบเหมือนกันครับเนาะ เพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์มาคือกันนี่ครับ เขาติดเลขเด่นอยู่นี่ครับ เลข 5 ชนสองสูตรนะครับเนาะ เลข 5 ก็ชนสองสูตรอยู่นี่ครับ เลข 6 ชนสามสูตรนะครับเนาะ ทางด้านเลขเด่นบนนี่ครับ สูตรบนนะครับเนาะ เลข 6 นะครับ 6 เขาก็เด่นมากคือกันนี่ครับ 6 ชนที่สามสูตรเลยนะครับเนาะ นี่ครับ หลักหน่วย หลักหน่วยบนนะครับเนาะ นี่ครับ ที่ผมชอบก็คือเอาชนที่สามสูตรเลย เลข 6 นะครับ ความน่าจะเป็นมากเลยนะครับเนาะ แล้วก็เลข 4 มีสูตรเดียวนะครับ เลข 4 มีอยู่สูตรเดียวนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็มักคือกัน ถ้าเกิดสูตรพวกนี้หลุดนะครับเนาะ เลข 4 เลข 4 ก็ติดเลขวิ่ง ติดเลขวิ่งแล้วก็เลขวิ่ง 4 บน สูตรที่ติดเลข 4 นี่เขาก็มาหลักร้อยสองงวดแล้วนะครับเนาะ งวดนี้เขาก็ติดเลข 4 แต่ผมก็เอาเลขวิ่งให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวสูตรที่ผมได้วิ่งบนไว้ วิ่งบนนะครับ วิ่งบนตัวเดียวสามสูตร สองสูตรหนึ่งได้ 5 แล้วก็อีกสูตรหนึ่งได้ 4 นะครับเนาะ สูตรหนึ่งได้ 4 บนตัวเดียว แต่ว่าสูตรนี้เขาสิมาหลักร้อยสองงวดแล้วนะครับเนาะ ผมก็เลยกันเลข 4 เป็นหลักร้อยไว้ก่อน ถ้าเกิดเขามาอีกนะครับเนาะ นี่ครับ ผมก็เลยกันเลข 4 ไว้ก่อนนะครับเนาะ สำหรับหลักร้อยเลข 5 ผมก็เลยเอามาไว้เป็นทางใต้เป็นตัวสำรองครับเนาะ แต่ว่าเลข 2 ผมก็ชอบคือกัน แต่ว่าก็สิจับให้เบิดก็มันก็สิหลายครับเนาะ มันก็สิหลาย แต่ว่าก็ชอบคือกัน แต่ว่าชอบ ก็ชอบสุดก็คือ 5 กับ 4 ครับเนาะ 2 ก็เป็นตัวรองที่ 3 ก็แล้วกันนะครับ ถ้าเอฟซีชอบครับเนาะ หลักร้อย ตัวดับหลักร้อยก็คือ 067 ครับเนาะ ดับหลักร้อยก็คือ 067 แล้วก็เลขวิ่งบนล่าง เดี๋ยวผมให้เบิ่งเลขวิ่งบนล่างอีก เลขวิ่งบนล่างอีกครับเนาะ วิ่งบนล่างนะครับ ก็ได้ 9663 ครับเนาะ ห้าสูตรนะครับ ทั้งห้าสูตรเลย งวดที่ผ่านมาก็ผ่านครับเนาะ งวดที่แล้วก็ได้ 66 นะครับเนาะ อันนี้ก็คล้ายๆ งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ก็ได้เลข 6 อีกแล้วนี่ครับ โอ้ ว่าสิกลับมา 99 หรือ 66 อีก หรือว่า 63 ครับเนาะ เลขวิ่งบนล่างก็ติดทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ สำหรับสูตรเลขที่วิ่งก็ติดเลข 6 กับเลข 9 นะครับ เลขติดเลขวิ่งแล้วก็เลข 4 ที่วิ่งตัวเดียวนะครับเนาะ มีทั้ง 4 ทั้ง 9 ทั้ง 6 ทั้ง 5 นะครับ ติดเลขวิ่งเบิดเลยนะ แล้วก็มีเลข 3 นำอีกสูตรหนึ่งนะครับ ไล่ตั้งแต่นี้ติดเลขวิ่งเบิดเลยนะครับ ติดเลขวิ่งหมดเลย ในแต่กรอบตารางสีแดงนี่ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะ ถ้าเขาเดินต่อนะครับเนาะ หลัก 10 ก็ชนสูตรนี้เดินดีคือกันนะครับ ยังบ่หลุดนะครับเนาะ 901 ถ้าเกิดเลข 0 ก็ชนที่สามสูตรด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดเลข 0 ก็เด่นคือกันผมว่านะครับ ถ้าเกิดสูตรดับเอาไม่อยู่ก็น่าเสียวเหมือนกันนะครับ น่าเสียวคือกันนะครับ มันก็เสียวกัน สูตรดับมีสูตรเดียว แต่ว่าเลขเด่นมีสามสูตรนะครับ เลขเด่นมีสามสูตรนะครับ เอฟซีนะครับ ความน่าจะเป็นก็มีคือกันนะครับ เลข 0 นะครับเนาะ เลข 0 หรือว่าเฮาสิจับไปเพื่อให้เอฟซีลุ้นจักหน่อยนะครับเนาะ ทางด้านหลัก 10 ถ้าเกิดเขาดับออกมาอยู่นี่ครับ เขาดับมีสูตรเดียวนะครับ มีเลขดับแค่สูตรเดียว แต่ว่าสูตรนี้ก็ยังบ่หลุด ยังเดินดีอยู่นะครับเนาะ ยังเดินดีอยู่ ก็ถือว่าถ้าเอฟซีชอบก็จับไปใส่ จับไปใส่อีกแถวหนึ่งได้นะครับ มักจับไปใส่ตัวใด 01 03 04 06 05 นะครับ ถ้าเอฟซีชอบ จับไปใส่ทางหน้าเลยนะครับ เลข 0 นี่ก็เด่นนี่ครับ เด่นเหมือนกันนะครับ ถ้าเอฟซีชอบนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ หรือว่าเฮาสิมาเอาไว้ข้างหลังนี่จักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ เอฟซี ถ้าเอฟซีชอบ ถ้าไม่สนดับ นี่ครับ เขาชนเลขเด่นตั้งสามสูตรนี่ครับ ผมก็เสียวคือกันนะครับเนาะ เสียว กว่าจะเอาไม่อยู่ กว่าจะดับไม่อยู่นะครับเนาะ นี่ครับ กว่าจะเอาไม่อยู่ เพราะว่าเขาชนตั้งว่าสามสูตร แล้วก็เลข 1 มีตั้งสี่สูตรนี่ครับ เลข 1 ก็มีตั้งสี่สูตรนะครับเนาะ นี่ครับ เด่นบนนี่ครับ สี่สูตรเลย เลข 1 นี่ครับ ชนสี่สูตรเลยนะครับ เอฟซีนี่ครับ เขาจะมาหนึ่งใดก็บ่รู้นี่ครับ รับละนี่ครับ 10 ในขณะที่ 9 มีอยู่แค่สูตรเดียวนะครับเนาะ แต่ว่า 1 กับ 0 นี่สูสีกัน ชนสูสีกันเลย 1 ชน 4 สูตร 0 ชน 3 สูตรครับ นะครับเนาะ นี่ครับ FC ถ้า FC ชอบนะครับเนาะ ถ้าบ่สนดับ เพราะว่าเขาก็มีโอกาสมาคือกันครับ เขาชนตั้งสามสูตรนี่ครับ ชนเลขเด่นครับเนาะ สามตัวผมก็จับให้นะครับ 494 496 446 นะครับ แล้วก็ 594 596 546 นะครับ สามตัว เอาละ สามตัวบน เฮาสิมาเบิ่งสูตรล่างกันบ้างนะครับ เลขล่างกันบ้างนะครับละ ครับ เลขล่างผมก็จับไว้ให้แล้วนะครับ หลัก 10 ก็ชนกันออกมาได้ 3 4 6 นะครับ 3 4 6 นะครับเนาะ แล้วก็ผมก็มาเด่นให้ที่ 4 กับ 6 หลัก 10 ล่างนะครับเนาะ ครับ หลัก 10 ล่าง แล้วก็หลักหน่วยก็ชนออกมาที่ 6 7 8 9 นะครับเนาะ เลข 5 ก็ติดดับนะครับ เลข 5 ก็ติดดับหลักหน่วยนะครับเนาะ นี่ครับ ดับหลักหน่วย แต่ว่าสูตรที่ดับหลักหน่วยนี่ งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ถ้าเกิดเขาดับบ่อยู่ ก็มีสิทธิ์มาคือกันนะครับเนาะ แต่ FC ชอบเลข 5 ก็ลองๆ ไว้ก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่เลขดับสิบ่หลุดซ้ำ ผมสิบ่ค่อยเห็นเลขดับนี่เขาหลุดซ้ำสองงวดจักสูตรเลยนะครับเนาะ โดนๆ สิมีเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ แต่สิบ่ค่อยเห็นเขาดับหลุดซ้ำงวดนะครับเนาะ สำหรับทางด้านเลขดับ แล้วก็เลขเด่น เด่นล่างก็ 7 8 นี่ครับ 7 8 ชนสามสูตรนะครับเนาะ 7 กับ 8 เฮาจะมาเบิ่งแบบนี้นี่ครับ ชนที่สามสูตรเลยนะครับเนาะ เลข 6 ชนสองสูตร เลข 9 มีอยู่สูตรเดียวนะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็เลขหลักหน่วย แต่ว่าทางด้านตรงนี้เขาชนที่สามสูตร ผมก็เลยดึงลงมาไว้ตรงนี้นะครับเนาะ สูตรหลักเขาชนที่สามสูตรนะครับ สูตรหลัก สูตรปักหลักนะครับเนาะ เลข 5 ชนสามสูตร แต่ว่าเขาชนเลขดับนะครับเนาะ ถ้าเกิดเขาเอาอยู่ต่อ นี่ครับ ถ้าเกิดเขาไม่หลุดซ้ำนะครับเนาะ ความน่าจะเป็น ที่นี่ผมก็เห็นตรงที่ชนกันสวยงามมากนะครับ 6 7 8 6 7 8 สี่สูตรเลยนะครับ นี่ครับ 6 7 8 นะครับเนาะ ความน่าจะเป็น แล้วก็ชนเลขเด่นล่างสามสูตรนี่ สวยงาม สูตรนี้เป็นสูตรเก่าเคยเดินมาแล้วนะครับ ลงช่องหนึ่งงวด แล้วก็ผ่าน แล้วก็หลุด หลุดแล้วก็มาเดินต่ออีกนะครับ สูตรที่ได้ 7 กับ 8 งวดนี้ได้ 7 กับ 8 จะเดินต่อหรือไม่เนี่ย ผมก็เลยเน้นให้ที่ 7 กับ 8 นะครับ ถ้าเกิดเขาเดินต่ออีกแล้วนะ 7 กับ 8 เป็นเลขเด่นล่างสองตัวนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับเนาะ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อน้อยด้วยครับเด้อ สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสูตรดีๆ ให้เอฟซีได้รับชม สำหรับชุดสรุปบนและล่างในงวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 ก็ขอให้เอฟซีเฮงๆ ปังๆ โชคๆ หมานๆ ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมในช่องพ่อน้อยพาโชคครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พบกันหลังเลขออกในวันพรุ่งนี้ครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ